ขั้นตอนแรกนะคะให้เข้ามาที่ Google ค่ะ แล้วเลือกไปที่ Sound Collection นะคะ แล้วก็กดเข้าไป Facebook Sound Collection ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะเข้าหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งจะมีเพลงมากมายนะคะ ให้เราเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นป๊อปร็อกหรือคะสามารถกดฟังก่อนได้เลยนะคะทำการกดปุ่มลูกศรเพื่อฟังนะคะนี่ค่ะ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือปุ่มลูกศรชี้ลงเนี่ยค่ะ คือการดาวน์โหลดค่ะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเพลงเรียบร้อยนะคะ เข้ามาที่แอป CapCut นะคะ เลือกโปรเจกต์ใหม่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลือกคลิปวิดีโอนะคะที่เราต้องการนะคะ พอได้คลิปวิดีโอแล้วก็มาคำว่าระบบเสียงค่ะ แล้วก็เลือกคำว่าเสียงนะคะ พอเลือกเสร็จนะคะ ก็จะเข้าหน้านี้นะคะ ให้เราเลือกตัวปุ่มนี้ค่ะ แล้วกดเครื่องหมายบวกเพลงที่เราต้องการได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเลือกเพลงนะคะจะสังเกตว่าเห็นเนี่ยนะคะ สีฟ้าๆเนี่ยค่ะคือเพลงที่เราเลือกมานะคะ ซึ่งจะมีความยาวเราสามารถที่จะตัดความยาวให้เท่ากับคลิปของเราได้นะคะ ให้เลือกตรงนี้นะคะ ตรงเพลงเสร็จนะคะ เลือกแบ่งฉากค่ะ แล้วก็ทำการลบนะคะ ให้พอดีกับคลิปที่เราลงได้เลยค่ะ